มีป
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้พบกับคุณครูน้ำตาลนะคะ หรือว่าคุณครูณัฐสุภางค์ พูลศิรินะคะ ก็จะมาสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า กับเรื่องเมขลาและ
นี้
รามสูรนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องเนื้อเรื่องเรื่องย่อของเรื่องนี้นะคะ เราต้องมารู้จักตัวละครสำคัญกันก่อนค่ะ เพราะว่าการที่ทำให้เนื้อเรื่องดำเนินไปได้นั้นจะต้องมีตัวละคร เหมือนละครที่เราดูในทีวีหรือโทรทัศน์เลยล่ะค่ะ จะเห็นได้ว่ามีพระเอก มีนางเอก มีตัวอิจฉา มีตัวละครมากมายเลย ที่จะทำให้เนื้อเรื่องไปได้ เมขลากับรามสูรก็เหมือนกันค่ะ ก็มีตัวละครที่จะทำให้เนื้อเรื่องนั้นขับเคลื่อนไปได้เหมือนกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีตัวละครอะไรบ้าง
ก็ทำงานได้เงินมาก็ส่งหนูเรียนจนถึงทุกวันนี้
ตั้งใจเรียนนะคะนักเรียน อ้าวมาแล้วค่ะ ตัวละครสำคัญ เห็นไหมคะ ตัวแรกจะมียักษ์ที่มีรูปร่างผิวกายสีเขียว นั่นก็คือ รามสูรนั่นเองค่ะ รามสูรนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกจะมีผิวกายสีเขียวนะคะ แล้วก็มีอาวุธคู่กายนั่นก็คือขวานนั่นเอง ขวานนี้นะคะ มีอิทธิฤทธิ์และก็มีฤทธิ์เดชมากเลยค่ะนักเรียน สามารถสู้กับเหล่าเทวดาได้นะคะ ต่อมา นางเมขลา นางเมขลาองค์นี้นะคะ เป็นนางฟ้าที่สวยนะคะ และที่สำคัญนะคะ นางมีอาวุธด้วย นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวครูจะ
จริงๆหนูก็ไม่เก่งวิชาแต่
ขีดให้ดู
ชอบมาก
นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียนดูเลย นี่ ตรงนี้คืออะไรรู้ไหม ตรงนี้คือ ลูกแก้ววิเศษค่ะ วิเศษอย่างไร สามารถทำให้นางนะคะ เหาะเหินเดินอากาศไปที่ไหนก็ได้ที่นางอยากจะไป และที่สำคัญนะคะ นางนะคะยังมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับมหาสมุทรด้วยค่ะ ต่อมา เหล่าเทวดาต่างๆนะคะ ที่อยู่บนสวงสวรรค์ก็ถือว่าเป็นตัวละครสำคัญเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้เรื่องนี้นะคะ ขับเคลื่อนไปได้หรือว่าดำเนินการไปได้นั่นเองค่ะ อ้าว ต่อมา อ้าว ทีนี้มาถึงเรื่องกันแล้ว ขอร้องเลยนะคะนักเรียนว่าให้นักเรียนคิดถึงดินแดนของสวรรค์ สวรรค์จะต้องสวยงามแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าคนไทยเราเชื่อว่าการที่ใครทำดีก็ได้ขึ้นสวรรค์ ใครทำชั่วก็ตกนรกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ทำความดีก็จะเป็นเทวดา เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ คนที่ทำชั่วก็กลายไปตกกระทะทองแดงอะไรมากๆมายที่เราเชื่อกันมา แต่วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเที่ยวเมืองสวรรค์กันค่ะ ว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ สวรรค์ชั้นฟ้าซึ่งเป็นที่สถิต สถิตคืออะไรคำนี้ สถิตคืออะไรคะคำนี้ สถิตอันนี้ก็คือแปลว่าอยู่เป็นที่อยู่ของเหล่าเทวดาต่างๆมากมายครั้นถึงช่วงวสันตฤดูวสันตฤดูตัวนี้ค่ะ หมายถึงอะไรที่รักรู้ไหมคะวสันตฤดูก็หมายถึงฤดูฝนนั่นเอง ในฤดูฝนของบนสวงสวรรค์นะคะเหล่าเทวดาก็มีการจัดงานเลี้ยงเหมือนกันเหมือนคนเลยค่ะนักเรียนจัดงานเลี้ยงสนุกสนานครื้นเครงกันเหล่าเทวดานางฟ้าก็มาร่วมงานกันมากมายโดยมีนี่ เมขลา มาร่วมงานครั้งนี้ด้วยนางสถิตหรืออยู่ณ โอ้ยแป๊บเดียวนะคะอยู่ณวิมานรัตนะนะคะในสวรรค์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นวิมานวิมานวิมานชื่อวิมานมากมายแต่ครูจะขอยกตัวอย่างมาเป็นวิมานรัตนะก่อนนะคะเพราะว่าเป็นที่ที่เมขลา อยู่นั่นเองค่ะเหมือนที่ครูบอกนะคะว่านอกจากจะสวยแล้วเนี่ยนางยังคอยพิทักษ์รักษาสมุทไทยก็คือแม่น้ำนั่นเองนะคะแล้วนางก็มีอะไรเอ่ยลูกแก้ววิเศษนะคะที่เป็น ของใช้คู่กายหรือว่าเป็นเป็นสิ่งวิเศษที่อยู่คู่ตัวกับนางค่ะโดยที่มีพระนารายณ์ให้นะคะคอยที่ประทานให้ให้ติดตัวตลอดเลยนะคะ อ่ะต่อมา ตั้งใจนะคะ นักเรียนอ้าวมีอยู่วันหนึ่งในระหว่างที่นางเมขลานะคะเหาะเหินเดินเออเหาะเหินไปยังบนสวงสวรรค์เพื่อที่จะไปร่วมงานที่เหล่าเทวดาจัดขึ้นนางเจอใครนักเรียนนี่ นางเจอเจ้ายักษ์รามสูร เออปะพบปะดังปะกันเลยอะค่ะนักเรียน แต่ขอบอกเลยว่าเจ้ายักษ์รามสูรนี้เป็นยักษ์ที่มีนิสัยไม่ดีค่ะเป็นยักษ์ที่มีนิสัยเกเรก้าวร้าวอันธพาล ทำให้เหล่าเทวดาต่างๆเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบยุ่งเลยและก็ไม่อยากมีเรื่องถ้าใครเห็นยามรามสูรเอ่อเทวดาองค์ใดเห็นรามสูรก็จะหนีไปเลยไม่อยากจะปะทะความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ ดูนะคะเกะกะระรานไปทั่วทั้งแดนสวรรค์นั่นเองตรงนี้แดนสวรรค์และ ใต้บาดาลนั่นเอง ยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยนะคะจึงทำให้รามสูรไม่มีใครชอบนั่นเอง อ่ะต่อมา มาดูกลอนบทนี้นักเรียนคะต้องมีกลอนด้วยเรียนภาษาไทยต้องมีกลอนเพราะในกลอนนี่แหละค่ะจะสื่อความหมายสื่อคำที่เป็นเอกลักษณ์ของวิชาภาษาไทยนะคะอ่ะดู อสุราเห็นแก้วแววไหว อสุรา อสุราคือยักษ์ค่ะนักเรียนแทนตัวรามสูรยักษ์นะคะ ซึ่งนางเมขลาโยนเล่น ยิ่งเห็นยิ่งชอบอัจฉาใส อ่ะโยนอะไรเล่นโยนลูกแก้วเล่นนั่นเอง ยิ่งพิษยิ่งติดต้องใจ จะใคร่ได้ดวงจินดาอ๋อแสดงว่า ดวงจินดานี่ก็คือ ลูกแก้วที่อยู่ติดตัวเมขลามานั่นเองนะคะ ก็ก็ดวงดวงลูกแก้วมันสวยนักเรียนกลมๆมีเพชรมีแสงแวววาวมากมายใครๆก็อยากได้แหละ หมายเขม่นเข็นเขี้ยวจรานรอน กรกุมขวานเพชรเงื้อง่านะคะ แผ่นโผนโจรไปในเมคาไล่นางเมขลาด้วยฤทธีพอเห็นนางเมขลาปุ๊บไล่ละจะจัดการนางเมขลาและ ไล่นางด้วยฤทธีฤทธีก็คือฤทธิเดชฤทธิเดชที่เจ้ายักษ์มีนะคะใช้ฤทธิเดชไปในทางที่ไม่ถูกต้องเกะกะร้ารานเพื่อนนะคะอ่ะต่อมา ต่อไปกรต่อไป เมื่อนั้นนวลเมขลามารสีมารสีก็เปรียบเป็นผู้หญิงเปรียบเป็นตัวนางเมขลา กลัวไหมนักเรียนคิดว่าเมขลากลัวรามาสูรไหมเขาบอกเลยค่ะว่าไม่นางไม่กลัวเลยดูสิคะยั่วอีกนี่ไหมเลี้ยวล่อราม รามาสูรอสุรีกรโยนมณีจินดา ทำทีประหนึ่งจะให้แก้วอะทำหลอกล่อมาสิมาเอาลูกแก้วจากฉันสิ กรอกแสงแพรวพราวบนหัตถาหัตถานักเรียนจ๋าที่รักหัตถาก็แปลว่ามือ ลูกแก้วที่อยู่ในหัตถาอยู่ในมือนั่นแหละค่ะ ล่อหลอกล่อไปเรื่อยๆคั้นรามาสูรไล่ เลี้ยวมากัลยาร่ำล่ออสุรีล่อละ นางแกว่งนักเรียนดูนางแกว่งเลี้ยวลัดชวัดเฉวียน เวียนไปตามจักรราศีก็เหมือนว่าพอรามาสูรขว้างขวานไปทางซ้ายเมขลาก็หลบขวาอ่ะหลบขวาพอรามาสูรขว้างขวานไปทางขวาเมขลาก็หลบซ้ายแบบนี้ค่ะทำให้เมขลาไม่เป็นอะไรเลยแต่พอรามาสูรขว้างขวานปุ๊บก็จะเกิดเสียงดังพอเมขลาล่อแก้วปุ๊บก็จะเกิดแสงประกายวิบวับวิบวับนั่นเองนะคะ อ่าต่อมา ต่อ มานะคะจากนั้นนางเมขลาก็ล่อแก้วเหาะเหินไปอย่างอื่น ทีนี้ฝ่ายรามสูรก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะนักเรียนก็ยังคงขว้างขวานไม่ยอมไม่ยอมลดละ บางบางจังหวะขวานก็ไปปักในก้อนเมฆบางจังหวะขวานก็ไปปักอยู่บนพื้นดินทำให้เกิดเสียงดังอย่างกับฟ้าผ่าเกิดขึ้นเลยค่ะเมขลาก็ยังไม่หยุดนะคะก็ยังคงล่อแก้วอยู่ในท้องฟ้าฉันไม่สนใจฉันจะล่ออย่างนี้แหละนะคะเมขลาเป็นเป็นนางฟ้าที่เหมือนกับยั่วโมโหได้เก่งมากเลยนะคะพอล่อแก้วไปก็เกิดแสงประกายวิบวับวิบวับนั่นเองนะคะทีนี้พอเกิดการ ปะทะกันมากขึ้นพระอรชุนก็เหาะมาขวางหน้า ในที่สุดก็เกิดการรบด้วยฤทธิ์เกิดขึ้นรามสูรนี่ตรงนี้ค่ะรามสูรขว้างขวานโถมเข้าฟาดฟันใส่ทันที ทีนี้ก็เกิดการต่อสู้จนดุเดือด ผลสุดท้าย ตรงนี้ค่ะ ผลการรบในครั้งนี้นั้นทำให้เขาพระสุเมรุเอียงเลยทีเดียว เห็นไหมคะว่าการสู้รบกันไปรบกันมาก็ไม่ได้เกิดผลดีอะไรนะคะ อ่าต่อมา มาเลยค่ะ อ่าทีนี้ดังนั้นเมื่อนางเมขลากับรามาสูรพบกันเมื่อไหร่ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละค่ะขว้างขวานมั่งเอ่อล่อแก้วมั่งทำให้เกิดเสียงดังฟันฟ้าผ่าแสงวิบวับจากดวงแก้วก็เหมือนฟ้าแลบฟ้าเหมือนฟ้าแลบนั่นแหละค่ะก็เป็นเกี่ยวกับคนไทยจึงเลยเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติในเมื่อวันไหนที่ฝนตกและมีฟ้าร้องก็จะคิดว่าอ๋อนี่แหละรามาสูรคงจะขว้างขวานอยู่บนสวรรค์และพอวันไหนมีฟ้าแลบขึ้นมา คนก็จะคิดว่าอ๋อวันนี้แม่ขลาล่อแก้วอีกแล้วเนี่ยคือความเชื่อ ของโบราณนะคะเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาตินั่นเองนักเรียนสามารถนำภาษาไทยที่ครูสอนเรื่องนี้เนี่ยนะคะไปบูรณาการกับ วิทยาศาสตร์ได้ว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยที่เกิดฟ้าแลบฟ้าผ่าแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเกิดขึ้นเพราะว่ารามาสูรขว้างขวานหรือเปล่ามันเกิดขึ้นจากเมขลาล่อแก้วหรือเปล่านะคะนักเรียนต้องดูนะต้องศึกษานะคะ เอาละค่ะมาดูกันมาดูตอนนี้ นิทานเรื่องนี้สำคัญเนื้อเรื่องจบแล้วก็ขว้างขวานขว้างขวานการล่อแก้วกันนี่แหละค่ะนี่ก็คือเนื้อเรื่องของเมขลากับรามสูรนะคะอย่าลืมว่ารามสูรเป็นยักษ์ที่มีนิสัยอันธพาลเกะกะระรานคนอื่นไปทั่วนะคะ นิทานแง่คิดจากนิทานเรื่องนี้คืออะไรเอานักเรียนอ่านเองเลยนะคะอ่านเลยนี่ครูเขียนให้ดู อ่านเลยนะคะอ่านเราเองเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องต้องคิดเองนะคะ คิดจากนิทานตรงนี้เห็นไหมแล้วในข้อนี้ค่ะได้เรียนรู้กาบกร ครูยกกรไปให้จะมีคำถ้าคำไหนที่ครูไม่ได้บอกนักเรียน search Google เลยคำนี้หมายถึงอะไรคำนี้หมายถึงอะไรเพราะว่าตอนนี้เราเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะทุกคนก็จะต้องมี อินเทอร์เน็ตอยู่ในมือถืออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถหาความรู้ได้เองเลยหาความรู้จากสิ่งที่ครูสอนนอกเหนือไปได้นะคะเอาละค่ะนี่ก็คือเนื้อเรื่องของ เมขลากับรามสูรอย่าลืมนะคะว่าไปหามาเลยว่าปรากฏการณ์ที่เกิดฟ้าผ่าฟ้าแลบเนี่ยเกิดขึ้นจากรามสูรขว้างขวาน กับเมขลาล่อแก้วจริงหรือเปล่าให้นักเรียนหาคำตอบเลยนะคะเอาละค่ะ อืม ขอแนะนำเลยว่าให้ตั้งใจเรียนนะคะ อ่านักเรียนฟังเนื้อเรื่องย่อของนิทานไปแล้ว แล้วก็ได้รู้ตัวละครสำคัญแล้วว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ได้คำศัพท์เกี่ยวกับอสุราอสุรี มารสีมากมายในในในบทเรียนนี้นะคะ วันนี้ครูขอสั่งงานนะคะ ว่าให้นักเรียน อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเจ็บคอ ให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปมาคนละหนึ่งคลิป คลิปอะไรรู้ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปเล่าเรื่องย่อเรื่องเมขลากับรามสูรให้ครูฟัง หนึ่งคลิป แล้วตอนสุดท้ายให้นักเรียนบอกข้อคิดของเรื่องนี้ด้วย ว่านักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้นะคะ และส่งมาให้ครูในแชทส่วนตัว ครูอยากให้นักเรียนนะคะ จับใจความของเรื่องให้ได้ แล้วก็หัดเล่าเหตุการณ์ เล่าเรื่องย่อต่างๆให้ครูฟังนะคะ เพราะว่าหน่วยนี้นะคะครูจะเก็บคะแนน สิบ คะแนน ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำนะคะ แล้วก็ส่งคลิปมาให้ครู สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอตัวลานักเรียนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
มันทำให้ระเบิดแต่สำหรับโซดากับน้ำส้ม